ดวงความรักของคุณต่อจากนี้จะเป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณจะอยู่ในราศีอะไรนะคะ ขอไพ่ราศีบอกหน่อยนะคะ ว่าพลังงานของคุณอยู่ในราศีอะไรบ้างนะคะ Sagittarius นะคะ พลังงานของคนราศีธนู Scorpio นะคะ ราศีพิจิก Cancer นะคะ ราศีกรกฎ แล้วก็ Aries ราศีเมษนะคะ มีพลังงานของคนราศีธนูนะคะ ราศีพิจิก ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีเมษนะคะที่ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ ว่าคุณจะมีพลังงานตรงกับไพ่ราศีที่ออกมาไหมนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Judgment นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ 1 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ 5 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็ 6 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ มีธาตุน้ำ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุไฟ พลังงานที่เด่นชัดนะคะ มีพิจิกกับกรกฎอยู่ในธาตุน้ำนะคะ ธนูกับเมษนะคะ อยู่ในธาตุไฟนะคะ พลังงานของตัวคุณนะคะ ตอนนี้ เหมือนกับมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างในชีวิตไหม ปัญหาด้านการเงินหรือเปล่านะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ ช่วงนี้อาจจะมีความเหนื่อยความท้อหมดกำลังใจต่อกันหรือเปล่านะคะ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งกันไปไหนนะคะ แม้ว่าตอนนี้จะพบเจอปัญหาอุปสรรคก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อยมือกันนะคะ ก็เดินเคียงคู่กันไปอยู่นะคะ Judgment เป็นชะตาฟ้ากำหนดนะคะ บททดสอบของชีวิต บททดสอบของความรักเนาะ แต่ว่าคุณมี1เหรียญนะคะ พลังงานของการหยิบยื่นความรู้สึกดีๆ โอกาสดีๆนะคะ ความรักความหวังดียังคงมีให้กันอยู่เสมอ แล้วก็6ไม้นะคะ พลังงานของการ ต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ หรือว่าเรียนรู้ค่อยๆชนะปัญหาอุปสรรคไปทีละสเต็ปนะคะ ค่อยๆต่อสู้ค่อยๆฝ่าฟันกันไปนะคะ ไม่ทอดทิ้งกันเนาะ อาจจะเป็นปัญหาด้านการเงินก็ได้นะคะ ติดขัดด้านการเงินหรือเปล่า ตอนนี้ก็ค่อยๆแก้ไขกันไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับความเข้าใจนะคะ ทัศนคติที่ไม่ตรงกันไหม มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมือนกันหรือเปล่า แต่ก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆต่อสู้ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ The World นะคะ การผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ ผ่านบททดสอบของชีวิตนะคะ หนึ่งไม้นะคะ พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ กำลังใจที่ดีนะคะ The Moon ความเศร้าหมอง หมดกำลังใจนะคะ ความไม่ชัดไม่เคลียร์ หรือว่าความวิตกกังวลนะคะ อาจจะมากเกินไปเนาะ เด็กถือดาบนะคะ การตามมองตามส่องนะคะ เรามาดูกันต่อเนาะ เจ็ดดาบนะคะ ความลับหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เก็บซ่อนไว้นะคะ 9ดาบนะคะ ความวิตกกังวลนะคะ ความคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับความเครียด ทั้ง The Moon แล้วก็9ดาบนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นความวิตกกังวลที่มากเกินไป หรือว่าความเครียดที่มากเกินไปของคุณเองไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่อยู่ในใจนะคะ ตอนนี้น่าจะมีความคิดเห็นอะไรบางอย่างที่ ไม่ตรงกันนะคะ หรือว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน ส่วนตัวคุณเองนะคะ น่าจะมีความวิตกกังวลหรือว่าความกลัวนะคะ กลัวเหตุการณ์ในอนาคต กลัวว่าจะไปกันไม่รอดไหม กลัวว่าเขามีบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าความลับอะไรที่เก็บซ่อนไว้ไม่บอกกับคุณหรือเปล่านะคะ เลยทำให้คุณมีความคิดมาก มีความวิตกกังวลนะคะ แอบตามมองตามส่องเขานะคะ อาจจะไม่มั่นใจว่าตอนนี้เขามีใครหรือเปล่านะคะ เขามีความลับอะไรซ่อนไว้นะคะ ตอนนี้เหมือนกับ ความสัมพันธ์ไม่ชัดไม่เคลียร์นะคะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ มีความคิดมาก พลังงานของ9ดาบนะคะ เป็นการคิดคนเดียว คิดแบบไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้สอบถาม หรือว่าคุณอาจจะถามแล้ว แล้วคุณไม่ได้คำตอบก็ได้นะคะ เลยทำให้คุณมานั่งคิดมาก แล้วก็จินตนาการเอง เดาเองนะคะ ว่าตอนนี้เขาเก็บซ่อนความลับอะไรไว้นะคะ เขามีอะไรที่ปิดบังคุณไว้หรือเปล่านะคะ Justice นะคะ เป็นความยุติธรรม เป็นการพิพากษาหรือว่าความชัดเจนนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณกังวลอยู่ อาจจะได้รับการเคลียร์ใจไหมนะคะ สามเหรียญนะคะ การหันหน้ากลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ความอ่อนโยนนะคะ ความอบอุ่น ถ้าหากว่าอยากกลับมาพูดคุยหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะ ให้คุณกับเขาค่อยๆพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ พลังงานของคุณกับเขาถ้าหากว่ามีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่ ไม่ค่อยได้พูดกันแล้วก็ไม่ได้อธิบายเรื่องราวรายละเอียดของความรู้สึก หรือว่าสิ่งที่เป็นอยู่ให้กันได้รับรู้ มีเกณฑ์ว่าน่าจะได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ Justice เป็นความยุติธรรมเป็นความเท่าเทียมนะคะ น่าจะได้ปรับความเข้าใจให้มันสมดุลกันนะคะ ให้ความรักที่มีของทั้งสองคนมันเท่ากัน แล้วก็ปรับความเข้าใจให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะคะ พลังงานของ3เหรียญนะคะ เป็นการหันหน้ากลับมาพูดคุยนะคะ อธิบายกันด้วยเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ แล้วก็ เด็กถือถ้วยนะคะ ก็ยังคงเป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็นเด็กเป็นคนขี้อ้อน แล้วก็พลังงานของไพ่ถ้วยนะคะ ยังคงเป็นความรักความหวังดีความปรารถนาดีให้กันอยู่นะคะ ดวงความรักของคุณต่อจากนี้นะคะ ถ้าหากว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ กำลังอยู่ในช่วงมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันนะคะ รู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์ หรือว่าบางครั้งเหมือนรู้สึกไม่เข้าใจ เหมือนมีการวิ่งตามกันนะคะ ตามกันไม่ทันเนาะ ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร แล้วก็เขาปิดบังอะไรไว้นะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นบททดสอบนะคะ ที่เข้ามาทดสอบความรักความสัมพันธ์นะคะ ความอดทนของคุณแล้วก็ความรู้สึกที่คุณทั้งสองคนมีให้กันนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ 6ไม้เนาะ คนสองคนนิสัยไม่เหมือนกันนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆปรับกันไปนะคะ The World เป็นพลังงานของ โลกทั้งใบนะคะ เป็นโลกของกันและกัน สามารถเติมเต็มความรักให้แก่กันและกันได้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีในไพ่หลักอยู่แล้วเนาะ ถ้าเป็นตอนจบก็จะจบแบบ Happy Ending นะคะ แล้วก็1ไม้เป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ก็ได้ เป็นกำลังใจที่ดีก็ได้นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเนาะ สิ่งที่ไม่ชัดไม่เคลียร์นะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นความลับแล้วก็เป็นต้นเหตุทำให้คุณรู้สึกหม่นหมองเศร้าสร้อย มีความวิตกกังวล มีความ ไม่สบายใจนะคะ ทั้ง9ดาบแล้วก็ The Moon นะคะ จนมีการตามมองตามส่องแล้วก็เอาไปคิดมาก คิดไปไกล คิดไปเองนะคะ ให้คุณหันหน้ากลับมาพูดคุยกันนะคะ พูดคุยกันด้วยเหตุผลเนาะ ลองคุยกับเขานะคะ ลองปรับความเข้าใจกันนะคะ ว่าสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ดูเหมือนไม่เข้าใจกันในตอนนี้เป็นเพราะอะไรนะคะ น่าจะปรับความเข้าใจกันได้อยู่นะคะ พลังงานของ Justice เป็นความชัดเจน เป็นการเคลียร์ใจกันอยู่แล้วนะคะ ไพ่จบเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกันด้วยความรักความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ แล้วสถานการณ์ต่างๆ ความรักของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ